Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing.
เอาละครับก็สวัสดีกับทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่ใน Dragon Ball Legends Tournament League นะครับ เป็นรอบเก็บคะแนนนะฮะรอบแรกครับเป็นคู่ระหว่างน้อง MIYUKI แชมป์เก่าในรอบที่แบบว่าแพ้ตกรอบนะครับ แบบว่าเจอกันพบกันแพ้คือแพ้ตกรอบอันนี้มีให้แก้ตัวนะฮะก็พบกับทางด้านน้องไข่ดาวมาชื่อว่าน้องนะโมอยู่กิวราชาเกลือครับกิวของพี่นี่แหละครับแล้วก็น้อง MIYUKI ก็เพิ่งย้ายมาครับก็ดวลกันนี่แหละครับศึกราชาเกลือปะทะราชาเกลือเนี่ย <laughs> โอเคนะฮะก่อนที่พี่จะโม้แล้วหัวเราะไปกว่านี้นะฮะก็ มาในรู้ตัวละครดีกว่าครับฝั่งทางด้านของน้อง MIYUKI มาทางด้านของ สิบเจ็ด เอ็ม วี พี นะครับแล้วก็ทางด้านอันตราโกจิต้าบูแล้วก็มาทางด้านของอ่าตัวใหม่ครับอย่างเป็นโกคูนะฮะไคโอเคนนะฮะแล้วก็สวิตเป็นเบจิต้าบิยอนนะฮะเบจิต้านะ อ่ะตอนนี้กำลังพูดโมอยู่ครับเป็นทางด้านของน้องน้องไข่ดาวเออแหมเล่นน้อง MIYUKI ครับใบชุดใหญ่ไฟกระพริบครับมาจังหวะนี้ครับน้อง MIYUKI ครับได้ ตั้งท่าแล้วก็มาได้ดวลกันครับแล้วตัวนี้ฮะอ่าดวลหมัดชนะครับหลุดทั้งคู่ครับแต่แต้มดันเยอะกว่าครับมาได้ combo ครับตัวนี้ถ้าได้ combo แล้วครับแน่นอนนะมันจะได้ burst damage แบบรัวๆแน่นอนครับแต่ตัวนี้ครับใช้วิทย์ลงมาครับน่าจะเป็นทีมบัต การ์ดเขียวหรือเปล่าเนี่ยฮะทางด้านโกจิต้าครับลบ buff แล้วก็เอ่อเคลียร์การ์ดบนมือนะไม่ได้ลบ buff นะฮะเคลียร์การ์ดบนมือเรียบร้อยครับแต่วันนี้ครับยังนิ่งอยู่ครับเพราะว่ารอ ultimate ครับลงจากสนามนี่กดการ์ดฟ้าเรียก special move มาแล้วก็เห็นจะ ulti สวนเว้ยแล้วได้ด้วยนะครับมาจังหวะนี้เป็นทางด้านของโกจิต้า ultimate นะฮะใส่ทางด้านของรีสนะฮะแล้วก็ออกจากสนามทันทีกับ damage นี่เผาผลาญโคตรแรงแล้วจังหวะนี้ครับแพ้สีอย่างนี้ครับแต่จริงจังหวะที่น้องไคดาวครับใช้นิ้วโป้งดีดโกจิต้าเคาน์เตอร์ออกมาฮะโดยใช้การ์ดเขียวนะฮะตรงนี้ก็ได้ลำแล้วนะเป็นทางด้านของโกคูไคโอเคนนะครับตัวนี้ได้รำยาวคือลำจนนอนหลับ เก้าสิบเก้า combo ได้เลยนะฮะเยอะนี่ครับมาครับการ์ดขึ้นบนมือเขาสองใบแล้วก็คีอีกนะฮะโอ้โหแบบบอกตรงๆครับว่าได้รำรัวๆตรงนี้สิบเจ็ด เอ็ม วี พี แพ้สีด้วยเย้ย ทำให้เป็นทางด้านของน้อง MIYUKI นะฮะเหลือตัวเดียวเป็นโกจิต้าบูครับแต่ว่าชนะสีทางด้านของท็อปโปแล้วก็ทางด้านของตัวใหม่นะแต่ว่าต้องดูความนิ่งนะฮะว่าจะได้ไหมเพราะเขาก็มีชนะสีเอ่ออะไรนะสลับเป็นโกคูก็ต้องเป็นอีกสีหนึ่งนะแต่ตรงนี้ได้กำลังนวดอยู่นะ เออมาบราครับโกจิต้า late game แล้วเพื่อนตายอย่างนี้อ้าวพี่โมพี่ลืมมองดูครับฝั่งน้อง MIYUKI เหลือสองตัวครับพี่ตาลายขออภัยดีในครัสนะฮะมานึกว่าตุยไปแล้วเยอะฮะกดการเขียวได้ลำเหมือนกันนะฮะได้รำเหมือนกันตอนนี้เออได้ combo ว่ะ แหมเผลอแป๊บเดียวครับมองนึกว่าตายแล้วเห็นตัวซีดๆนะฮะ อ่ะตอนนี้น้องท็อปโปครับลงจากสนามเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เป็นเหลือทางด้านของโกคูนะฮะไคโอเคนปะทะไคโอเคนนะฮะอ่ะจังหวะนี้แล้วได้ combo อย่างนี้แล้วมี special move อยู่ในมือครับน้องจะ แอล เอฟ เลยป่ะครับเกมแรกนะฮะต้องรอดูว่าจะ แอล เอฟ ได้ไหมนะฮะแล้วมีการ์ดแวบๆว่ะเฮ้ยแล้วต่อยไม่ตายอย่างนี้ครับน้องเขาบอกขอจบครับเปลี่ยนเป็นโกคูไคโอเคนนะฮะแล้วก็มา แอล เอฟ โกคูไคโอเคนอีกทีนะจะได้มาครับมาดู ultimate ตอนจบกันดีกว่า บอกเลยครับตัวนี้เท่อยู่นะแล้วก็เก่งด้วย จ้า ทำให้ตอนนี้ครับสกอร์ไปอยู่ที่ทางน้อง MIYUKI นะฮะเก็บแต้มแรกไปนะฮะเขาชนะเกมจะได้สามคะแนนแล้วครับแต่แต่ถ้าแพ้ก็จะแบ่งแต้มกับน้องไข่ดาวไปครับต้องรอดูว่าน้องไข่ดาวจะ เอาชนะได้ไหมครับเกมที่สองน้องไข่ดาวครับก็ยังใช้ทีมเดิมนะก็เป็น ทางด้านของวิสนะฮะวิสแล้วก็ทางด้านของอะไรนะวิสแล้วก็เอ่อท็อปโปครับเซนไคนะฮะแล้วก็ทางด้านของตัวนี้เลยขาดไม่ได้ครับเป็นตัวจ่าย damage นะฮะก็คือโกคูไคโอเคนนะฮะคู่หูบูบอยครับกับเบจิต้าบิยอนนะ ซุปเปอร์ไซย่าบูขั้นสองก็ได้ถ้าเรียกความเข้าใจมาตัวนี้ครับแล้วบราสมันแรงเหลือเกินครับสิบเจ็ด เอ็ม วี พี แล้วอื้อเพราะว่าพี่ให้ใส่ตัว buff มาได้มันก็จะแรงๆนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ให้ใส่การ์ดนะแล้วก็ตอนนี้ปิดระบบทางด้านของ Rising Rush ไว้อยู่ไม่ให้ Rising เด้อ แล้วตรงนี้ครับเป็นการดวลหมัดกัน แล้วน้องไข่ดาวกดได้โคตรจะเยอะเลยว่ะเก้าเก้าห้าครับแล้วตรงนี้เออ มีบราสครับบราสไปอย่าบราสเยอะนะฮะเดี๋ยวทางด้านของ โคจิต้าเนี่ยจะได้ทางด้านของยูนิเกตจะทำงานอ้าวตรงนี้กดการ์ดเขียว ไม่ได้ครับดุด combo ตรงนี้บราสใส่หน้าไปครับแน่เหมือนมีแผนหรือเปล่าครับบราสไปดีนี่ครับได้ฮิวเลือดมาแล้วก็มีทางด้านของ การ์ดเขียวนะอืมกดการ์ดเขียวไป เริ่มสับสนนะฮะพากไปพากมาข้ามตัวเฉยเลยอ่ะตรงนี้ครับยืนชาร์จแล้วหลบแล้ว tap check ไปครับตัดจังหวะนะฮะแล้วสิบเจ็ด เอ็ม วี พี กดการ์ดเขียวมาครับได้ buff แล้วก็จังหวะนี้จะยิงแล้วมันโดนท็อปโปครับแต่ว่ามันไม่ค่อยจะเข้านะเพราะว่าอะไรว่าทางด้านของท็อปโปชนะทางด้านของสีสิบเจ็ด เอ็ม วี พี นะเจ้านี้มาเจอครับแม่ไคโอเคนครับแล้วโกจิต้ามาอย่างนี้ครับปัดเลยแล้วก็ เสียงนกเหยี่ยวมาไหมไม่มานะฮะอืมก็จะบาสไปแล้วติดครับตรงนี้ tackle ไปแล้วก็โดนขัดจังหวะโดย tap นะ แล้วโกจิต้ากดการ์ดเขียวเรียกการ์ดฟ้ามาแล้วแล้วตรงนี้มีว่ะโอ้โหโดนหอกเข้าไปนึกว่าจะหลบนะฮะจะโดนการ์ด special move คือการ์ดฟ้าของโกจิต้าสวนไปโดนหนักอยู่อ่ะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับกดการ์ดเขียวรีเลือดมาแล้วรีคีมาแล้วตรงนี้แต่ยึกครับระบาดอีกทีเขาเปลี่ยนตัวหลบสองทีครับตอนนี้เขวเลยแล้วเป็นทางด้านของน้องมิยุกิครับได้ combo ครับตรงนี้ครับดับเบิลบาสใส่หน้าทางด้านของวิสนะฮะล่วงออกจากสนามไป สถานการณ์ตอนนี้ครับเป็นทางด้านของน้องมิยุกิน่าจะคุมเชิงแล้วจังหวะนี้ครับท็อปโปการ์ดเขียวใส่หน้าครับแต่ว่าตอนนี้ครับเลือกอะไรได้ไหมครับไปต่อยโกจิต้าแล้วอยู่ดีความสามารถคือตัดดราก้อนบอลแล้วก็ทางด้านของปิดการใช้งานนะฮะทางด้านของ ultimate แล้วก็ อะไรนะฮะมีทางด้านของยูนิเกตอีกครับโจมตีไม่ได้แล้วตรงนี้พลาดนะครับให้โกคูบูบอยมารับ damage แล้วน้องมิยุกิบอกว่าขอกด ultimate ยัดหน้านายเลยแล้วกันนะครับเพื่อตัดกำลังตัวหลักออกไปครับถ้าบอกเลยครับถ้าตัวนี้ออกจากสนามนี่เหลือท็อปโปตัวเดียวยากมากเลยครับที่จะพลิกมาชนะเพราะฝั่งนู้นเลือดแทบจะแบบเลือดนะเลือดแทบจะเต็มตัวเลยอ่ะ เออ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกอ่ะบางตัวก็ร้อยเลยนะ <laughs> มาอย่างสู้ครับกดการ์ดเขียวใส่หน้าแต่มันบลัสไม่ได้ครับนกเหยี่ยวอยากร้องเหลือเกินครับจะโยนไหมไม่ยอมโยนว่ะอ่ามี ultimate ไหมอ่าเคลียร์การ์ดบนมือทิ้งครับแล้วก็กด ultimate ยัดหน้าสักหน่อยทีเออขอโชว์ท็อปโปครับท็อปโปเอาก่อนเลย ขอเตะนายหน่อยเอาไปพลังแห่งเทพเจ้าทำลายล้างนะฮะอุ้ยก็โดนหนักอยู่นะฮะเอ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะเนี่ย เออแล้วตัวนี้ครับหลบแบบดิจิตอลแล้วเป็น สิบเจ็ด เอ็ม วี พี ลงมาครับตรงนี้มันแพ้สีครับเลยทำอะไรมากไม่ได้ครับแต่ก็ได้ combo นะครับ ยืดระยะเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเออ ถ่วงเวลาไว้ รออะไรอยู่หรือเปล่าทางด้านของน้องมิยุกิครับตอนนี้ยังไม่ตัดสินใจครับเอาทางด้านของโกคูไข่เค็มลงมานะฮะ ไข่โอเคน <laughs> ไข่เค็มตลอดเลยตอนนี้เข้าสู่ช่วงเจ็ดสิบวินาทีสุดท้ายแล้วครับอ๋อจะเป็นทางด้านของ สิบเจ็ด เอ็ม วี พี ครับ ultimate ใส่นะครับแต่แน่นอนพี่ว่าน่าจะไม่ตุยนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างแข็งแกร่งนะเออแล้วตัวนี้กดการ์ดเขียวใส่หน้ามาหน่อยดิแล้วกดไม่โดนอย่างนี้ครับจะมีอะไรไหมอ่ะแน่นอนครับเป็นทางด้านของเฮ้ย แอล เอฟ สองรอบติดแน่เลยถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเป็นทางด้านของโกคูไคโอเคนเบจิต้าบิยอนครับกู้หูสวิตตัวใหม่ครับมาเยอะๆๆๆทำให้ตอนนี้ครับการันตีได้เลยครับว่าเป็นทางด้านของน้องมิยุกิครับเก็บไปสองต่อศูนย์ เกมนะครับทำให้สามคะแนนเต็มครับในรอบนี้ บอกเลยโคตรเท่
これがオラたちの力だ。